หวัดดีค่ะพี่น้องมื้อนี้ยายหมวย UK พากินพาเที่ยวจ้ะอันสิพาเฮ็ดอันวุ้นกะทิเนาะจ้ะเนาะอืมยายหมวยอยากวุ้นกะทิก็เลยสิลองเฮ็ดเบิ่งจ้ะอันยายหมวยต้มน้ำเดือดแล้วเนาะจ้ะก็สิเทลงเนาะจ้ะเนาะเทวุ้นลงจ้ะก็เทวุ้นลงอ่อนไฟลงจักหน่อยนะคะแล้วก็คนเนาะจ้ะเนาะคนให้มันแตกก่อนเนาะจ้ะคนให้มันแตกแล้วก็จั่งเอาน้ำตาลใส่เนาะจ้ะเนาะใส่น้ำตาลเด้อจ้ะเด้อมักหวานใส่หวานจ้ะใส่หลายจ้ะมักบ่หวานก็ใส่น้อยจ้ะคนให้มันเข้าบ่ให้บ่ให้มันเป็นก้อนจับกันเด้อจ้ะพี่น้องจ้ะใส่อันที่นี่ก็ต้มน้ำกะทิเนาะจ้ะเนาะน้ำกะทิอันน้ำกะทิก็มีอันใส่อันเกลือนำเนาะจ้ะเนาะมันจั่งนัวดีจ้ะใส่เกลือพร้อมก็คนจักหน่อยนึงแล้วก็มันเดือดแล้วก็เอาน้ำอันอันนี่ลงใส่จักครึ่งหนึ่งจ้ะจ้ะจักครึ่งหนึ่งน้ำอันวุ้นจ้ะเทลงไปใส่อันเพื่ออันแต่เราสิได้อันเทอันลงพิมพ์เป็นอันหน้ากะทิเนาะจ้ะเนาะคนให้มันสุกมันเดือดแล้วค่อยไปเทใส่กันจ้ะ มันสุกก่อนจ้ะ กะทิผู้ใดมักมันมักอัน นั่นก็ใส่หลายจ้ะ ตามใจเจ้าของเลยจ้ะพี่น้องเฮ็ดกินทางใดแบบว่ามันสิแซ่บเนาะจ้ะ แล้วก็ ยายหมวยก็มีพิมพ์ ใส่เนาะจ้ะเนาะเราก็ใส่พิมพ์ที่เราอัน ตั้งไว้นั่นเนาะจ้ะเนาะ จ้ะใส่พิมพ์ใส่หน้ากะทิก่อนจ้ะ เอ้า หน้ากะทิก่อนจ้ะ คนมันเข้ากัน ให้หน้ากะทิ ตั้งให้มันเที่ยงจ้ะ ใส่จะครึ่งหน้าครึ่งหนึ่งเราก็จั่งสิใส่แป้ง ใส่วุ้น ตามทีหลังนะจ๊ะ มันออกมาจั่งสิเป็นหน้า สวยงามนะจ๊ะนะ ไปเฮ็ดกินลองเบิ่งจ้ะพี่น้อง เฮ็ดกินได้เฮ็ดขายก็ได้นะจ๊ะนะ เห็นกล้องนะจ๊ะ ใกล้ ไม่เห็น ปวดแขนเนาะจ้ะจมให้ก็ได้ เฮ็ดง่ายๆจ้ะพี่น้อง อืม เฮาอยู่ต่างแดนเนาะจ้ะเนาะ พอเฮ็ดกินได้เฮาก็เฮ็ดจ้ะ หาเฮ็ดกินเอาเองจ้ะ เฮ็ดยากอิหยังก็หัดเบิ่งหัดเฮ็ดเอาเนาะจ้ะเนาะ ตามอันเขาเจ้าเฮ็ดคลิปไว้เนาะจ้ะเนาะ ทุกคนก็สิรู้กันเนาะจ้ะ อู้ปวดแขน อันยายหมวยก็สิไปใส่อันวุ้นลงไปเนาะจ้ะเนาะ ใส่วุ้น ใส่วุ้นลงไปเด้อบัดนี้จ้ะพี่น้องโอ้ยปวดแขน ยายนี่จักบาทกัน ให้วุ้นเนาะจ้ะ ใส่ให้มันเต็มเลยจ้ะ ออกมาเป็นหน้าอันวุ้นเนาะจ้ะ เขาเอิ้นว่าวุ้นกะทิเพิ่นว่าเดะนะ โอ้ปวดแขนจ้ะ เติมใส่ให้มันเต็ม ค่ะพี่น้องบัดนี้ยายหมวยอันเติมลงอันในพิมพ์ให้มัน เต็มเบิดซุอันแล้วเนาะจ้ะก็อันรอให้มันเย็นเนาะจ้ะเนาะเบิ่งว่าหน้าตาของวุ้นอันกะทิมันสิออกมาแบบใดเนาะจ้ะเนาะ ค่ะพี่น้องบัดนี้ยายหมวยเฮ็ดแล้วแล้วเด้อจ้ะอันวุ้นหน้ากะทิเนาะจ้ะเนาะอืม ก็มาให้กันเบิ่งจ้ะเบิ่งเด้อ ใส่พิมพ์อัน ที่เราเฮ็ดขนมชั้นกันเนาะจ้ะแต่ว่ายายหมวยเอาใส่อันนี้เนาะจ้ะเนาะ ออกมาแล้วก็หน้าตาสวยงามอยู่เด้ล่ะเนาะพี่น้องจ้ะ อัน ก็พอเฮ็ดกินได้อยู่เดะเนาะจ้ะเนาะ เฮ็ดกินได้เฮ็ดขายก็ได้เนาะจ้ะ ก็ลองเบิ่งเด้อจ้ะเด้อผู้ใดอยากไปเฮ็ดค่ะอัน กินเฮ็ด ขายก็ได้จ้ะเบิ่งเด้อจ้ะพี่น้อง ได้กินอันละคำนะจ้ะพอดีพอดีนั่นแหมจ้ะพี่น้องมึงยายหมวยซิมเบิ่งก่อนนะจ้ะ อืม ยำกรุบกรุบกรุบนะจ๊ะพี่น้อง พอดีพอดีจ้ะ แซ่บอะไรนะคะ อืม บุญเพิ่นว่า บุญวายเพิ่นว่าเนาะ <laughs> มาลองซิมเบิ่งนำยายหมวยจ้ะ หรือลองไปเฮ็ดเบิ่ง ยำกรุบกรับกรุบกรับ อืม รูปดอกไม้ ค่ะ ดอกมันสวยงามจ้ะพี่น้อง กะละดอกอันนี้ดอกอัน นี่จ้ะ สวยบ่ นี่แต่ดอกงามๆนะจ๊ะเนาะ หน้ากะทิ ดอกไม้ ขอมอบดอกไม้ เห็นบ่จ๊ะ สวยงามดีเนาะจ้ะพี่น้อง ลองไปเฮ็ดเด้อจ้ะเด้อ อัน ยายหมวยกะบ่มีหยังหลายจ้ะ ฝาก ซับสไครบ์ กดไลค์กดแชร์ด้วยจ้ะพี่น้อง แล้วก็อย่าลืมกดกระลงให้ยายหมวยนำแน่จ้ะเพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปต่อไปจ้ะพี่น้อง มื้อนี้ยายหมวยก็สิขอลาไปก่อนจ้าพ้อกันคลิปหน้าเนาะจ้ะเนาะหวัดดีจ้ะพี่น้องบ๊ายบาย